สวัสดีทุกท่านผู้ชมนะดีกับผมสงกรานต์นั่นเองวันนี้นะฮะเราจะมาทำอะไรกัน คือหลังจากที่แบบ part ก่อนผมได้มาลงได้ลงเหมืองได้หาของใช่ปะ part นี้นะฮะเราจะไปเอา NPC นั่นเองเนาะเราจะเอา NPC มาเป็นอ่าอ่าคนละเอามาเป็นแรงงานของเรานั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไปหาผมก็ได้ไปหาเพชรมานิดนึงเนาะมี สิบเก้า เม็ดก็คือมี fortune ไปขุดนั่นแหละเนาะซึ่งมาก่อนอื่นเลยคนไหนๆก็ขึ้นมาแล้วผมครับ ชุดเกราะเพชรเต็มยศเลยแล้วกัน เหลือเจ็ดเม็ด เพชรมันหายากจังเลย อ่ะ แล้วเก็บชุดเกราะเหล็กไว้ ฟึบฟึบ เพชรไว้ในนี้แล้วกันเนาะ ไว้ในนี้ โอเคเพชรไว้ตรงไหนตรง นี้อ่ะ แขวนไว้ โอเค เรามี obsidian เรามี obsidian จาก part ก่อนใช่ไหมเราก็จะ obsidian จาก part ก่อนมาทำประตู Nether เลยฮะ obsidian นี่ อ่าฮะ โอเคผมต้องการ flint and steel flint and steel มีไหมอะ อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย ผมไม่มีเนาะน่าจะยังไม่มีฮะอ่ะ ฟึบ โอเค ไม่ได้มาเล่นนานเลยแฮะผมไม่ได้มาอัดนานเลยจะทำประตู Nether ไว้ตรงไหนดีทุกคนจะทำไว้หลังบ้านแล้วกัน จะทำไว้ อ่าให้มันไม่เกะกะก็ ตรงนี้แล้วกัน เมาส์มันเบิ้ลฮะเมาส์มันเบิ้ล โอเค แก๊ก อุดอุดอ่าฮะ โอเค แล้วเราลองเข้าไปเปิด Nether ก่อนฮะ โอเคเหมือนเราจะเข้ามา Nether ดิหน่อยมันเมื่อกี้ lag นิดนึงเอาล่ะอันนี้อู้เราก็เกิดโอเคอยู่นะเรามาเกิดตรงแบบนี้เนาะ โอเค ผมปูบล็อกเลยละกันฮะ ผมผมสร้างฐานเลย magma slime ตรงนั้นมี magma slime อยู่นี่เป็นที่นี่เป็นอ่าเรียกว่าไงดีเป็น biome หินบาซอลต์เนาะ Basalt Delta นั่นแหละประเด็น อ่าฮะแต่เรามาเกิดเรามาเกิดในที่มันเป็นแบบเป็นซอกอย่างนี้พอดีมันก็ดีนะเพราะว่าเพราะอะไรมันมันปลอดภัยนะมันเกิดตรงนี้มันค่อนข้างปลอดภัยเลย ในในตอนในในช่วงที่เรายังไม่มีอุปกรณ์เทพหรือยังช่วงที่เรายังแบบยังกระจอกอยู่ยังตัวนิ่มๆอยู่ทุกคน โอเคแล้วไงต่อผมก็จะกลับเข้าโลกปกติผมผมเข้าแม่เข้าแค่มาเปิดแมปเฉยๆ แล้วถามว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร ขั้นตอนต่อไปเราเราว่าเราต้องไปแต่ผมจะไปจดพิกัดที่หมู่บ้าน villager แล้วก็รวบรวม NPC มาที่อ่ามาที่บ้านเราเนาะโอเค ซึ่งผมต้องเตรียมอะไรบ้าง ผม เอ่อรู้สึกว่ามันต้องมี มันต้องมีประตู Nether อีกที่หนึ่งใช่ มีรางรถไฟแล้วก็ โอเค ผมว่าเตรียมของเลยแล้วกัน ชึบ ทำไมสู่ค้าไม่ขึ้นอ้าวก็ขึ้นนี่หว่า เดี๋ยว อ่ะ อ๋อไม่ได้ unlock แฮะ เรายังไม่ unlock สูตร craft มันโคตรเปลืองเหล็กเลย แต่ว่าใช้เหล็กตอนนี้ไป ใช้เหล็กตอนนี้ไปแล้วมันถือใช้เหล็กตอนนี้ไปมันมันคุ้มฮะเพราะเราจะทำฟาร์มเหล็กต่อ เพราะเราจะเราจะมีเหล็กใช้ในอนาคตอยู่ ตรงนี้เรามีรางรถไฟมีเหล็กอันนี้แล้วเนาะแล้วเรารางรถไฟมันพอไหมฮะ คือเราไม่ได้ลาก NPC ในโลกปกติหรอก เราจะลาก NPC ผ่านโลก Nether ฮะ เราจะประมาณสามกองแล้วกันอะ ใช้ประมาณสามกองเนาะ แล้วเราก็ โอเคผมผมเอาผมมีถังน้ำอยู่ปะ ไอ้ถังน้ำหายอีกแล้วเหรอ ถังน้ำนี่ไง โอเค ผมจำได้ว่ามีบ่อลาวาตรงนู้น ผมจะเอาตักน้ำไปราดไป obsidian แล้วก็เอา obsidian มา จากนั้นเราจากนั้น เราจะต้องไปตรงนู้นฮะ โอเค ครบสิบก้อนแล้ว จากนั้นผมก็จะแป๊บหนึ่งเอาหมุดนี่ออก เอ่อแป๊บหนึ่งนะ visible waypoint ผมจะไปที่ villager เนาะ mark จุดไว้เลย อ่า แล้วก็ อ่า set create waypoint โอเค ลากไปไปหมู่บ้าน villager ฮะ โอเค เรามาถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราเริ่มมาวัดมาวัดพิกัดกันเลย ซึ่งก่อนจะวัดพิกัดเราก็ต้องดู ก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะพา villager รวบรวมตรงไหนดี อืม หมู่บ้านมันอยู่ตรง หมู่บ้านจะกระจุกอยู่ตรงกลางใช่ไหม นั้น โอ้ phantom phantom เกิด ผมจะทำประตูตรงนี้แล้วกันฮะ มาดิ phantom โอ้ย โอ้ย อืม ไม่ได้สู้มานาน ไม่ได้สู้มานานเลย phantom อ่ะ โอ๊ยไม่ใช่ โอ้แต่ไหนๆก็ละ เอาตรงนี้เลยละกัน อืม ไม่โดน ไอ้เราก็เลยก็ตีไม่โดน สงสารเหมือนกันนายนี้ อืม อืม ปึ๊บ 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 โอเค อ่ะฮะ แล้วอย่าเพิ่งไปจุดมัน ผมจะ ผมจะ ไม่ใช่ดิ ผมจะจุดอย่างนี้ แล้วผมก็ ผมก็ยังไม่เข้าไป ซึ่งพิกัดตรงแป๊บนึงนะ ผมต้องดับมันหน่อย ดับแป๊บนึง ไม่ดับแฮะ ต้องทุบประตูทิ้ง ผมลืมจดพิกัด ต้องจดพิกัดมันก่อน จดพิกัดหน่อยเพื่อนแป๊บนึง จุดพิกัดตรงนี้ อ่า สองหก ลบสองหกศูนย์กับลบแปดเนาะ โอเคฮะ แกรก แล้วจากนั้นผม ผมก็ลืมไปว่าต้องใช้ obsidian อีก เพราะฉะนั้นเรากลับตอนนี้เรากลับก่อนละกัน ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นตอนนี้ผมหาพิกัดเรียบร้อยแล้ว มันจะพิกัด Nether คืออันนี้ โอเค แล้วคือผมต้องถามว่าตรงนี้ต้องการอะไร ผมต้องการลาวาเพิ่มฮะ ซึ่งคือ โอ creeper โอ้ย อืม ตอนนี้คือต้องการลาวาเพิ่มนะฮะ โอ้ย มอนมันก็เยอะเหลือเกิน ลาวาผม ผม ผมขี้เกียจเดินไปหาละ เหมือนจะมีลาวแหล่งแหล่งลาวาใต้บ้านอยู่ปะ เออ เหมือนรู้สึกว่าผมจะเจอลาวาใต้บ้านอยู่เนาะ ซึ่ง ซึ่งเราจะขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะเอาละ เราก็จะขุด obsidian อีกสิบอัน แล้วก็เข้าไปใน Nether จากนั้นก็ทำฐาน ทำฐานรองรับ NPC ไว้เลยฮะ แล้วนั้นเราก็จะพา NPC จากที่นู่นมาที่นี่ ซึ่งมันน่าจะเร็ว มันเร็วมากๆ มันเร็วขึ้นแปดเท่าและประหยัดทรัพยากรได้ด้วยนะฮะ อ่า ผมว่ามันต้องได้เวลาทำแล้วอะ คือตอนนี้ คือตอนนี้คือเราแบบ เราขาดแคลนลาวามากอะ ทำอันนี้เหอะ ทำไอ้ที่ปั๊มลาวาเหอะทุกคน ทำที่ปั๊มลาวาดีกว่า มันต้องลงทุนเหล็กตอนนี้เราก็มีเราก็มีกินอยู่ดีฮะ เหล็ก เหล็กเราไม่ต้องมันต้องงกอ่ะ เอาตรงๆถ้าเกิดเราจะเล่นกับ NPC เราไม่ต้องงกเหล็ก มันที่ก็คราฟเยอะเกินไป โอเค เราต้องการลาวา ผมซึ่งผมไปตักลาวาจากนรกมาก่อนดีกว่า ทำค่อยๆทำก็ไปค่อยไป โอ้ยเดี๋ยว ค่อยเป็นค่อยไป ตรงนี้เอาน้ำคืนได้ไหม โอเค โอเค ตอนนี้หัวหมุนไปหมดเลย เราเข้า Nether กันก่อนเนาะ เข้า Nether แล้วไปทำฐาน Nether แล้วก็ตักลาวาออกมา โอเค ตรงนี้มีลาวาพอดี ตักมาฮะ Hot Stuff Achievement สี่อัน แปดอันนี่หว่า ไม่ใช่สี่ แปดอันเลยฮะ ผมมีแปดอัน ใช้คุ้ม อีกสามอัน
อันนั้นตาใครอะลูก
อีกสามอันตรงนี้ฮะ ฟึบ ฟึบ ฟึบ
ไม้พิการได้ อืมอืม
แล้วก็ไปเติมลาวาให้เขา อันนี้คือ <laughs> ทำไอ้เครื่องปั๊มลาวานี่ก็ก็เสียเวลาไปเยอะเหมือนกัน แต่มันแต่ก็เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้เราอันนี้ เพื่อไม่ให้เราแบบ อ่า มีลาวาเพื่อให้เรามีลาวาใช้อย่างไม่จำกัดนะฮะ ขอ ขอนิดนึงเหอะ ลงมา รอมันอันนี้ รอมันลาม รอมันหยดลงมา <gasps> ไม่เสียเวลา เตรียม obsidian มาแล้ว ไปต่อเลย ไปเอา NPC มาให้ได้ โอเค คือแบบไอ้นี่มันก็เสียเวลาใช้ได้เลย แต่ผมก็ทำไปแล้วล่ะ ผมนั่งรอจนกว่าลาวามันจะเต็มตอนนี้ แล้วก็มีลาวาใช้แบบอันนี้แล้วเนาะ ซึ่งเราจะใช้ลาวานี้ในการทำฟาร์มเหล็กด้วย เพราะฉะนั้นมีตรงนี้ไว้ก็ดีปะ แกรก โอเค แล้วเราก็ set up รางรถไฟไว้เลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค เว้ย what
ไม่ใช่ทิ้งมันไปไม่รับผิดชอบ
อ๋อ <laughs> ทำพิกัดผิด อ๋อ พิกัดผิดทุกคน จริงๆมันต้องเป็นบวกดิ โอ้ย มันต้องเป็นลบ ผมทำพิกัดผิด
มีน้ำจิ้มสามรสด้วย
อืม
ค่าและความสุขเลยเราอยากรู้ว่า
กินหรือยังยัง
จะกินแล้ว
เป้าหมาย
เอ้ย ปิด ปิดประตูตรงนี้ ปิดอุดตรงนี้ไปเลย เราต้องมาตรงนี้ฮะ <laughs> ต้องพิกัดเป็นลบสามสิบสอง ก็ฝั่งนู้น
ผักคะน้าเอาไหม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา
โอ้ย โคตรปลอดภัยเลยทุกคน แกรก แล้วเราต้องเอารางรถไฟมา
ว่าทุกอย่างในชีวิตเรา
อ่า ตรงนี้ต้องทำกันไว้หน่อย เพราะว่าเผื่อ villager มัน มันเข้ามาปุ๊บแล้วมันดันกันเอง แล้วมันก็ตกลงไปด้านล่าง
สังคมก็มีการ
ซึ่งรางรถไฟไม่สามารถไต่ขึ้นบล็อก รางรถ ถ้าเกิดอยู่ใน Minecraft คือไม่สามารถไต่ขึ้นบล็อกแบบนี้ได้หรอกนะฮะ
เชื่อนั้นก็เปลี่ยนแปลง
ต่อไปเลย
เกิดความเชื่อใหม่หรือแม้แต่เรื่องสิ่งของวัตถุชิ้นหนึ่งก็เริ่มจากที่ใหม่
โอเค
ใหม่จะค่อยๆ
ต้องเผื่อรางไว้ตรงนั้นด้วย ต้องเผื่อรางไว้ตอนลากที่รถปกติด้วยฮะ ชึบปะ
ที่เรา เคยไม่รู้จัก
มันก็ได้เวลาเหมาะเหม็งเลย ขั้นตอนขั้นขั้นแรกคือเราต้องทุบบล็อกอาชีพให้หมดเลย เราต้องเอาบล็อกอาชีพออกให้หมดฮะ
เกิดขึ้นสักพัก
แล้วจากนั้นเราค่อยเราค่อยปล่อย NPC ออกมานะเนาะ
ให้กับระบบฟังก์ชัน ทำให้ทุกอย่าง
ทุบให้หมด
ทำให้การทำงานเป็นการพักผ่อนด้วยทำให้การทำงานเป็นการฝึกตัวเองด้วย ทำให้การทำ
แล้วก็ไปตรงกลางให้หมดเลยเพื่อน
การทำงานเป็นการ
ไปตรงกลางให้หมดเพื่อน
เราด้วยแบบนี้ครับ
ตรงนี้ด้วย อันนี้ต้องทุบด้วย
จะได้ทำเป็นโคในในชีวิตของเขา กิจกรรมแค่กิจกรรมเดียวอย่างนี้ครับ
ตรงกลาง
สิ่งที่มันเป็นความสุขความสบาย จิตใจเรา
แล้วก็ไปเคาะระฆังเขา
ดีกว่าสิ่งที่ทำให้มีความสุข
มาตรงกลาง มาตรงกลางให้หมด
ที่มีความสุขมันเป็นตัวหล่อเลี้ยง เพราะการปฏิบัติเนี่ยถ้าเราไม่
เออ นั่นแหละ เข้าไป ดันเข้าไป
คำหนึ่งเขาเรียกว่าอิสระ
เข้าไป เออ แค่นี้พอ
คำว่าอิสรภาพ
สองตัวก็ปวดหัวแล้วทุกคน นี่
ภาพจาก
แล้วเราก็รออะไรล่ะทุกคน
ปัญหา
จับเขานั่งเรือเลยฮะ
ผลจากความคิดที่ผู้คนมองเรา พวกนั้นน่ะคือคำว่าอิสรภาพ
อ่า
ทีเนี้ย
แล้วก็จับเขานั่งรางรถนั่งรถไฟอีกที
ถ้าถ้าเราเข้าใจนิยาม
ฟึบ ไปเลย
ไม่ได้แบ่งแยกไม่ได้ไม่ได้ตัดขาดจากชีวิต
เร็วมาก เร็วมาก เร็วมาก
เจอสิ่งดีๆเราเอาสิ่ง
แล้วก็ทุบเรือทุบรถไฟ
เวลาที่
ดันๆไปหน่อย
เมื่อตัวเราพัฒนา เพราะฉะนั้นชีวิตพัฒนา
เอฟ สาม บี โอเค มาแล้วสองคน เอ้ย อย่านะ เฮ้ย อย่า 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 ทั้งคู่อย่า ขอร้อง
กับมือเราไม่เหมือนร่างกายเรา
ฟึบ ขี่ละหนึ่ง
ร่างกายเราเนี่ยเราไม่จับของร้อน
ขี่สอง โอเค เฮ้ย
ทำร้าย
เกือบไปไหมล่ะ แล้วแบบมาทำนาย นายนี่นะ วิเลเจอร์
ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจึงต้องมีการฝึก
โอ้ย
รู้ตัวทั่วพร้อม
เขาเอาเข้าไว้ตรงนี้ก่อนหรือยังไงดี
รู้ว่าตัวเอง
ผมต้อง
ไม่ใช่จม
ต้องต่อรางอ่ะ เราต้องอันนี้ฮะ เราต้องทำอันนี้เลย
ทีเนี้ยเวลา
ทำ villager ทำ villager center เลยละกัน แล้วแต่เราจะเข้าไว้ส่งตรงนั้นก่อนละกันเนาะ
ฝึกให้เราไหล
อ่าละขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนสร้างแล้วทุกคน
เราไหลไปตามไปหาคนทำตัวเขาเองพบว่าตัวเองช่วย
สิบสองบล็อก ทำ ทำตรงนี้แล้วกัน
ช่วยตัวเองไม่ได้
หนึ่ง สองสาม
เราไป
สี่ห้าหก
อีกแบบหนึ่งก็คือ
เจ็ด แปดเก้า
พยายามพัฒนา
สิบสิบเอ็ด สิบสอง
เข้าใจแล้วก็วาง
ประมาณนี้แล้วเราก็ปูบล็อกดินเลย
สมมติว่ามีปัญหาสูญเสียมรดกอันเรามีความสุขในการให้
โอเค ให้มันแปดคูณแปดแล้วกันสวยๆหน่อย อันนี้มันจะหกบล็อกแล้วปะ
นั้นแต่เราลองเข้าไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบล็อกแล้ว
ถ้า
อีกสองบล็อก
เราไม่ทุกข์เพราะสิ่งนั้น
เจ็ดแปด
เราจะไม่มีทางทุกข์เพราะสิ่งนั้น เหตุผลเดียวที่เราทุกข์คือใจเราบางบาง
โอเค แล้วเราครับ crafting table แล้วเรา
นิสัยของ
ต้องการถังหมักปุ๋ย
ว่าตัวตนของเราเนี่ยควรจะเป็น
สี่อัน
บ้านเราเนี่ยมันมีปัญหาประตูพังหรืออะไรเล็กๆน้อยๆจิตเราเกิดความทุกข์
อืม โอเค ครับเกินเกินนี้แหละทุกคน รวย เริ่มรวยละ ตอนนี้เริ่ม เริ่มมี เริ่มมีกิน มีใช้ละ ปึ๊บ
มันเกิดขึ้นจากสาเหตุเดียวเท่านั้น
ปึ๊บ โอ้ย
คือจิตแต่ทีนี้ธรรมชาติของสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นบุคคล
โอเค ตรงนี้เราต้องการน้ำฮะ
ใดๆ
เราจะเอาวาง เราจะวางน้ำแทรกตรงนี้เนาะ
เปลี่ยนแปลง
วางน้ำแทรกไว้ตรงนี้
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปยึดความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกมอง
ตรงนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้เลยฮะ
ค่าความ
มันชั่วคราวแป๊บเดียวเองแหละ
เช่นเราได้รถยนต์มาคันหนึ่ง คุณสมบัติว่ารถคันใหม่ก็
อันนี้ไม่ต้องวาง
การดีกว่าเดิมนะธรรมวิจยะคือ
ตรงนี้เราต้องเลือกมุมใดมุมหนึ่ง ผมจะเอามุมนี้แล้วกัน
สิ่งนี้เรา
มุมต้องมีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมอันนี้ เป็นมุมเอาออกอ่ะ ผมลืมไป
ง่ายๆร่างกายเราก็ได้ ในวันที่เรายัง
มุมใดมุมหนึ่งที่เป็นมุมที่ NPC ต้องแยกทางแยกทางกับ NPC ฮะพ่อที่เป็นพ่อแม่
เราต้องอย่าไปเชื่อว่ามันจะมีสิ่งโดยพื้นฐานว่าฉันจะต่อสู้กับธรรมชาติ
โอเค ได้โค้งมันมายังไม่ได้นี่หว่า ตรงนี้วางผิดตรงมันต้องวางตรงนี้ดิ
อารมณ์
เออ
ถ้าเราดูแลร่างกายแต่เรามีการพิจารณาธรรมะอยู่ตลอดเนี่ยวันหนึ่งที่เราป่วยเป็นโรคร้ายอะไรต่างๆความทุกข์ไม่ได้มาก
ปึ๊บ NPC ปลอดภัยไหม NPC ปลอดภัย ยังไม่โดนซอมบี้เขมือบฮะ
ใช้ชีวิตอย่างประมาท ใช้ชีวิตอย่างประมาท
แล้วคือปัญหาคือเราต้องพามันขึ้นมาบนนี้สองตัว โอเค
วันที่สิ่งนั้นเนี่ยสำแดง
ซอมบี้ไม่มีซอมบี้แถวนี้ใช่ไหมล่ะ
เป็นพิษนะ
ก็ดี
มีแต่รสอร่อยไม่ได้มีแต่ประโยชน์เท่านั้น พอถึงตอนนั้น เราใช้เวลาคิดไม่นานนะครับหลังจากที่เราเป็นมะเร็งแล้วเราเพิ่งมานั่งคิดนะ มันเป็นสภาวะที่จะทำใจได้ยาก
ตรงนี้
มันสู้คนที่
พรวนดินเลยฮะ พรวนดินแล้วลงนี้เลย
ถ้าเราคิดตั้งแต่วันนี้ว่าการทำงาน
โอเค แล้วจากนั้นตรงนี้
เวลาที่เรา
ต้องเป็น ตรงนี้ต้องเป็น อ่า รางน้ำ แล้วก็ให้ NPC ตกลงไป
แบบนี้เลย
ขอน้ำตรงนี้หน่อยครับ แป๊บหนึ่ง
เหมือนกับมันเกิด ปัญหามันจะใหญ่ เกินกว่าความเป็นจริงครับ
ตรงนี้เอา trap door มา ต้องการ trap
เตรียมตัว
trap door
เสมอ
โอเค
แล้วมันทำให้เล็กทันทีไม่ได้เพราะความเข้าใจต้องใช้
ตรงนี้ต้องวางฮะ ตรงนี้ต้องต่อลงไปอีกแล้วฮะ เงียบ
เพราะฉะนั้น
หนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สองบล็อกแล้วกัน สักสองบล็อก
บางทีเราอาจจะชนะคนอื่นนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเราแพ้ตัวเองสิ่งที่ต้องเร็วก็คือสติ
โอเค
ต้องเร็วแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการไม่หลอกตัวเองสติแบบนี้เวลาที่เราจะมองความรู้สึกเรากระจกเนี่ยมันจะสะท้อน
ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาน้ำแป๊บ
ยังไม่กินเหรอข้าวเนี่ย
จึบจึบจึบ ไหลมาตรงนี้เนาะ ขุด
ไม่มีอะไรที่มันยากกว่าการ
ขุด ตรงนี้จะลงไม่ได้
ใจตัวเอง
เราต้องตรงนี้ต้องเป็น
ใครชนะสิ่งนี้ได้เขาทำได้ทุกอย่าง
ตรงนี้ต้องเป็นบล็อกกันน้ำไว้ ต้องเป็นบล็อกกันน้ำไว้เนาะ อ่าฮะ เอาโต๊ะคราฟมา เอาทำสติ๊ก แล้วก็ทำอันนี้ ทำ อันนี้อีก แล้วก็ทำป้าย อ่ะ กันน้ำไว้ เอา trapdoor มาแปะ ตรงนี้ Trapdoor มาแปะตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราก็ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ตรงนี้สองบล็อกฮะ โอเค ปัก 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 แล้วตรงนี้ระวังเตียง เตียงไม่น่าพอแฮะ ต้องไปเอามาเพิ่ม เดี๋ยวเผลอไปคลิกนอนตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราตายเราจะมาเกิดตรงนี้ อย่าเผลอนะทุกคน โอเค ขาดสองบล็อก เราต้องทำทางขึ้นมาขึ้นลงก่อนฮะ แล้วเป็นทางที่เราจะพา NPC ขึ้นมาบนนี้ด้วยเนาะ โอเค ซึ่งตอนแรกๆ ในช่วงแรกๆ เราก็ต้องเพาะพันธุ์ NPC ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งก่อน ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะยังไงดีอะ เราต้อง เรา เราต้องให้ NPC ด้านบนนี้มี มีกันอย่างน้อยสี่ตัวก่อนละกัน สัก สักประมาณ สามสี่ ตัวก่อนแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้ต้อง ต้องปิดตรงนี้ไปก่อนฮะ ต้องปิดตรงนี้ไปก่อน อ่ะฮะ แล้วก็ทำทางขึ้นมา ตัวนี้มาเร็วๆ รีบขึ้นไป safe zone จึ๊บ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  ลามา เอ้ยเฮ้ย wandering เหรอ wandering trader เหรอ อ่า โอเค เดี๋ยว อืม เชือกอยู่ไหนเอ่ยเพื่อน นี่ไง ขอบคุณฮะ ขอบคุณสำหรับเชือก ขี่ลามะด้วย อ๋อ ขี่ไม่ได้ เดี๋ยวต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อน ออกเกมเข้าใหม่แล้วเราจะ แล้วลามะมันจะลืมเองฮะ โอเค โอเค เฮ้ย หลังจากรอ NPC มันแบ่งลูกมาแบ่งลูกแบ่งหลาน อันนี้ก็ เฮ้ย ผม ผม เอ เอฟ เค มาสักพักหนึ่งเนาะ ซึ่งคืออันคืนนี้ก็คืออัดต่อจากเมื่อวานนะ คือช่วงก่อนอันนี้คือผมอัดคลิปเมื่อวานแล้วอันนี้ผมมาอัดคลิปอีกวันหนึ่งเนาะ ก็เลย ก็เลยเสียงก็เลยอาจจะแบบ อาจจะไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อวานสักนิดนึงนะทุกคน โอ้ย iron golem เกิดนั่นมันเป็นเป็นก้อนเหล็กเดินได้ทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราว่า เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วตรงนี้เป็นท่อเราใช่ปะผมต้องไปเตรียมบล็อกมาหน่อย ตอนนี้คือ villager มันเริ่มเยอะแล้วว่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเราน่าจะได้ใช้ villager เร็วๆนี้แล้ว แต่เราต้องสะสมมันเยอะๆกว่านี้ก่อนถึงเราจะทำฟาร์ม ถึงเราจะทำฟาร์มเหล็กได้แต่แต่แต่ part นี้เราขอเราเราขอให้แบบ ไงดีอะเราขอ เราขอให้ part นี้เราเอ่อมี enchant เราต้องหา enchant ให้ได้ครับ part เนี้ยหา enchant ดีๆให้ให้ให้เราให้ได้เนาะ ตรงนี้จุดนี้จะเป็นจุดที่ villager ตกลงมาเนาะแป๊บหนึ่งบล็อกตรงไหนบล็อกนี้ปะ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตรงนี้แล้วเราก็ต่อทางทางไปตรงนู้นเลยฮะ ตรงนี้ถามว่าต้องห่างสักเท่าไหร่ ตรงนี้ยังไม่นับนะ เราต้องนับมาประมาณบล็อกตรงนี้ อ่ะ บล็อกตรงนี้เนาะ โอเค หนึ่งห่างประมาณสักสามสิบสองบล็อกฮะ โดยเฉลี่ยแล้วนะ ต้องสามสิบสองบล็อกมันถือ มันจะถือว่าเป็นหมู่บ้านคนละหมู่บ้านกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นชั้นที่ฝังไว้ใต้ดินละ ผมจะฝังไว้ใต้ดินตรงนี้นะฮะ เพื่อกันกันทุกอย่างอ่ะ กันไว้เลยนี่อะไรอย่างมันก็ประหยัดงบด้วย มันก็ประหยัดงบไปในรูปแบบหนึ่ง โอเค ระหว่างนี้คือระหว่างที่ NPC มันนอนอยู่ผมว่าผมเริ่มแบ่งแบ่งประชากรเลยละกัน จุดตรงนี้จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ villager อยู่เนาะ ผมจะทำเป็นห้องตรงนี้ละกันนะฮะ โอเค ห้องก็น่าจะประมาณนี้มั้ง มันเปลือง shovel ผมไปเยอะเลย shovel เป็น shovel เปล่าๆ ตรงนี้คือผมจะเอาต้องการ โอ้มันจะเช้าแล้วนี่หว่า โอเค เราก็ได้ห้องโล่งๆมาแบบนี้แล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราจะพา NPC มาในนี้เลย ผมต้องการครับ ผมต้องการโต๊ะคราฟอยู่ด้านนอก ผมต้องการคราฟอันนี้ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็อันนี้เลยฮะ เราก็แยก NPC แต่แยก NPC มาในนี้เลย เอ้ย ไม่ใช่ villager ตัวนี้ดิ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้โอเคแล้วเราก็จะปล่อยให้ตัวเล็ก ต้องให้ตัวเล็กลงไปฮะ แล้วก็จะทุบบล็อกอาชีพใหม่ ลงไปตัวเล็ก ไปตัวนี้ ตัวเล็กลงไป ไม่ใช่ อ่า แต่ก่อนอื่นเลย อุดตรงนี้ไปเลย แล้วเราแล้วเราเปิด trapdoor ดีกว่า อ่ะ ตัวใหญ่ก็ไม่สามารถเดินไปได้ เพราะมี trapdoor ขวางอยู่ โอเค แล้วแล้วแล้วผมก็ต้องทุบบล็อกอาชีพแล้ววางใหม่ฮะ นี่ไงจะเริ่มผสมพันธุ์ใหม่ละ อ่า เรียบร้อย reset เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยฮะ ฟาร์ม villager แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ แต่คลิปนี้ยังไม่จบหรอก คลิปนี้อย่างน้อยผมขอ enchant ดีๆสักเล่มหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปนี้แล้วกัน เฮ้ย มันนานเหมือนกันนะนี่กับการล่า villager ตอนนี้ก็ฟาร์มตรงฟาร์มในหน่วยการผลิตแล้วก็เสร็จแล้วต่อไปก็หน่วยของอันนี้ เรียกยังไงดีอ่ะ เรียกว่าเรียกว่าหน่วยอ่าหน่วยแรงงานฮะ ตรงนี้ NPC ก็จะตามท่อนี้มาตรงนี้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 ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ NPC ก็จะเข้ามาในนี้ นี่ นี่ฮะ แล้วมันก็มาปิ๊งปิ๊งกันในนี้ไม่เป็นไร มันยังมันยังคิดว่าตรงนี้เป็นหมู่บ้านอยู่ ผมจะเอาแลกเชิญ อ่ะ Mending ไหม Blast Protection เฮ้ย กว่าจะได้ทุกคน โอเค อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันมา คือแบบสุ่มนานอยู่นะ สุ่มไปราวๆแป๊บหนึ่งนะประมาณเลข turn อยู่ไหนอะแป๊บหนึ่งนะ ผมทุบไปประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด รอบ ใช่ฮะ ผมทุบมันไปเกือบไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเอ็ด รอบ ในการที่จะได้ mending มา โอ้ย เกลือ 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 เราเราเราว่าเรารีบไปแลกของเพื่อล็อกสูตร NPC เลยละกันทุกคนเนาะ เก็บของตรงนี้แล้วเราไปรีบแลกของกันเลย เอานี่มา เอา Emerald มา อันนี้ผมได้แอบไปแลกแอบไปแลก Emerald มานิดนึงแล้วล่ะนะฮะ ตรงนู้น ตรงบนนู้น เอาผักไปแลกนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก เอาแค่ เอาแค่เอาผักไปแลก มานี่ villager อย่า อย่าเสลอไปเปลี่ยนนะ ขอร้องเถอะ Mending ล็อกฮะ เรียบร้อย ทำอย่างนี้ทำไมผมทำไมผมไม่ซื้อ Mending เลย ถ้าเกิดแต่แต่คือที่ผมทำอย่างนี้ไปเพื่อเป็นการล็อกไว้ว่า NPC ตรงนี้จะไม่มีทางขายอย่างอื่นนอกจาก Mending มาแล้ว โอเคทุกคน งั้นก็ประมาณว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะ ในที่สุดเราก็ทำฟาร์ม villager แล้วก็หาแบบหาสมุด enchant Mending นั่นเอง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ วันนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยคือแบบทั้งทำโดยเฉพาะการลาก villager มาที่นี่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ